สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สื่อนอกตีข่าวโด่งดังขึ้นหน้าหนึ่ง โด่งดังเลยนะครับสำหรับดาวเตะทีมชาติไทยของเราทัพช้างศึกนะครับภายใต้การนำทีมของมาซาทาดะอิชิอิโดยสื่อลูกหนังโลกได้ยก5แข้งทีมชาติไทยเจ๋งสุดเกมดวลท็อป 51 ของโลกทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพกุนซือญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิสร้างผลงานสุดแกร่งบนเวทีเอเชียลงสนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F โดยไทยมีโอกาสเกือบยิงประตูขึ้นนำซาอุดิอาระเบียในเกมนี้ถึง2ครั้งซึ่งสุดท้ายจบลงด้วยผลเสมอทีมซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางท็อป 51 ของโลกไปอย่างสุดมันผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายชนิดไร้พ่ายไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวล่าสุดนะครับทางด้านของ FotMob นะฮะซึ่งเป็นสื่อลูกหนังทางด้านวิเคราะห์สถิติลูกหนังโลกชื่อดังเลยนะฮะได้เปิดโฉมหน้าผู้เล่นทีมชาติไทยเจ๋งที่สุดในเกมดวลทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ยอดทีมแข่งจากตะวันออกกลางท็อป 51 ของโลกนำมาโดยสรนนท์อนุอินในด้านมือหนึ่งทีมชาติไทยที่รับคะแนนสูงสุดของเกมนี้ 9.2 คะแนนตามมาด้วยสุพนัทบุรีรัตน์ที่รับคะแนนอยู่ที่ 7.7 คะแนนจักรพันธ์ไพสุวรรณได้รับไปที่ 7.4 คะแนนสารัชอยู่เย็นกัปตันทีมชาติไทยได้รับไป 7.3 คะแนนและกฤษดากาแมนได้รับอยู่ที่ 7.2 คะแนนนะครับก็โด่งดังนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับไทยของเรา ไทยโด่งดังเป็นพลุแตกเลยนะครับตอนนี้ล่าสุดทางสื่อ ESPN Sport นะครับสื่อระดับโลกก็ได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าไทยสู้กับซาอุดิอาระเบียได้อย่างสูสีซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทุกทีมที่ต่อกรกับไทยนั้นยากต่อการเอาชนะในศึกเอเชียนคัพนะครับโดยล่าสุดนะครับ ESPN Sport นะครับได้ตีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะฮะว่าทีมชาติไทยของเรานั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและทุกทีมที่จะต้องเจอกับไทยนั้นจะต้องคิดใหม่แล้วนะครับหลังจากที่ณตอนนี้ทีมชาติไทยของเรายังไม่เสียประตูให้กับทีมใดเลยโดยสื่อ ESPN Sport นะครับตีข่าวระบุว่าไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ายากต่อการเอาชนะในศึกเอเชียนคัพโดยทีมชาติไทยของเราครับนัดแรกเอาชนะคีร์กิสถานไป 2-0 นัดที่ 2 เสมอกับโอมาน 0-0 นัดที่ 3 เสมอกับซาอุดิอาระเบีย 0-0 ผ่านเข้ารอบในฐานะเป็นทีมอันดับที่ 2 ของกลุ่มไปพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยทางด้าน ESPN Sport ได้สู่ฮกมาซาดะอิชิอินะครับว่าทำทีมชาติไทยทำให้เป็นทีมใหม่ทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งโดยการเล่นที่มีวินัยในเรื่องของเกมรับเกมรุกก็ วิ่งเพรสซิ่งกันไม่มีหมดนะครับและชื่นชมด้วยนะครับแท็กติกในนัดสุดท้ายที่เจอกับซาอุดิอาระเบียโดยเปลี่ยนทีมถึง 11 ตำแหน่งไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนโดยทางด้าน ESPN Sport ตีข่าวว่าการที่มาซาดะอิชิอิเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูนะครับนั่นก็คือสรนนท์อนุอินลงมาเป็นตัวจริงในเกมเจอกับซาอุดิอาระเบียและไปพักปฏิวัติคำไหมซึ่งเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจมากในเกมพบกับซาอุดิอาระเบียเซฟอย่างชันฉลาดและเซฟจุดโทษจากทางด้านของอับดุลลาราดิบอย่างสุดเหนียวหนึบนะฮะกล่าวยกย่องและเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มในการเอเชียนคัพโดยที่ไม่แพ้ใครพวกเขายังเป็นหนึ่งใน2ทีมพร้อมด้วยเจ้าภาพแชมป์เก่ากาตาร์ที่ยังไม่เสียประตูในแมตช์นี้ซึ่งก็เป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเอเชียที่กำลังดำเนินการอยู่นะฮะแข่งขันกันอยู่โดยการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับแม้ว่าทีมชาติไทยจะไม่ใช่ทีมเต็งก่อนที่จะเข้ามาทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้แต่ตอนนี้พวกเขาพิสูจน์เห็นแล้วว่าเป็นทีมที่เอาชนะได้ยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พวกเขาจบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม F เมื่อวันพฤหัสบดีด้วยการเสมอกับซาอุดิอาระเบียกับหนึ่งในทีมเต็งนะฮะที่จะเป็นแชมป์ในศึกเอเชียนคัพครั้งนี้แต่ทีมชาติไทยเสมอได้อย่างสูสีโดยสื่อยังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่าทีมชาติไทยนั้นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้มีความสุขอย่างมากทั้งประเทศเลยนะฮะการเข้ามากลุ่มทัพของมาซาดะอิชิอิทำให้ประเทศไทยทีมชาติไทยเปลี่ยนไปโดยตอนนี้นะครับทีมไหนๆก็ไม่ควรมองข้ามทีมชาติไทยอีกแล้วตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับความน่าเกรงขามในนัดที่พบกับซาอุดิอาระเบียทำได้ดีมากนะครับทีมชาติไทยแสดงความกล้าหาญซึ่งนำไปสู่หนทางแห่งการเข้ารอบประเทศไทยได้รับเครดิตมากมายส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เขาตีข่าวก็บอกว่าซาอุดิอาระเบียนั้นส่งตัวจริงตามปกติลงเล่นกับทีมชาติไทยเลยนะฮะต้องบอกว่าผู้เล่นของทีมซาอุดิอาระเบียนั้นก็เคยผ่านฟุตบอลโลกมาแล้วด้วยนะฮะซึ่งในตรงกันข้ามนะครับทีมชาติไทยส่งตัวสำรองทั้งหมดเลยไม่มีคนใดที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมก่อนนั้น2เกมมาเป็นตัวจริงนั้นนี้อิชิอิค่อนข้างกล้ามากนะครับแต่ถ้าหากมองแง่มุมหนึ่งก็ประทับใจในการที่จัดแท็กติกเลือกนักเตะลงเล่นของมาซาดะอิชิอินะครับทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามนั้นนะครับสับสนกับแท็กติกนะฮะตอนนี้ไทยมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายถือว่าประสบความสำเร็จแล้วฉะนั้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะประมาทไทยไม่ได้ซึ่งเรียกได้ว่าก็มีโอกาสเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เลยนะครับถ้าหากยังคงเล่นด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้และมีโอกาสที่สามารถเอาชนะอุซเบกิสถานได้เลยล่ะครับนี่คือสื่อของเมืองนอกก็ตีข่าวมานะครับท่านผู้ชมโด่งดังเป็นพลุแตกจริงๆ ด่วนสื่อเวียดนามเคลื่อนไหวทันทีหลังมาซาทาดะอิชิอิสร้างผลงานสุดทึ่งพาทีมชาติไทยทะลุเข้ารอบเอเชีย มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชีย โดยการเตรียมทีมเพียงแค่ 9 วันนะครับแต่กลับพาทัพช้างศึกเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อย่างน่าทึ่งด้วยผลงานเผชิญหน้ากับทีมอันดับโลกที่สูงกว่าชนะ 1 เสมอ 1 เก็บไป 4 คะแนนไร้พ่ายเป็น 1 ใน 2 ทีมที่ยังไม่เสียประตู โดยล่าสุดนะครับสื่อของเวียดนามอย่างลันทันเฮานะครับสื่อกีฬาจาก VN Express ที่เดินทางไปเกาะติดสถานการณ์ถึงประเทศกาตาร์ได้โพสต์ข้อความทึ่งผลงานของมาซาอิชิอิกับทีมชาติไทยระบุว่าอิชิอิเพิ่งจะเข้ามารับหน้าที่กุนซือทีมชาติไทยในเดือนธันวาคมปี 2013 นี้เองแทนที่ตำแหน่งของมาโน่ โพลกิ้งแต่เข้ามาแล้วทำไมเขาทำให้ทีมชาติไทยเปลี่ยนไปในทันทีได้ขนาดนี้เล่นได้อย่างราบรื่นไหลลื่นกล้าหาญแต่งกายดีรูปหล่อเรียบง่ายไม่ต้องฉูดฉาดในงานแถลงข่าวมีหน้าตาสดใสแต่ไม่ต้องมีรอยยิ้มมากนักให้ความเคารพต่อผู้อื่นมักพยักหน้าขอบคุณเสมอหลังมีคำถามและต่อข้อสอบถามนะครับสุดๆช่วงแถลงข่าวหลังจบเกมไม่มีใครถามถึงธีราทรบุญมาทันเขาจึงพูดถึงธีราทรขอบคุณกับการลงเล่นครบ100นัดให้กับทีมชาติไทยทั้งนี้สื่อของเวียดนามได้ยังกล่าวยกทีมชาติไทยในยุคมาซาดะอิชิอิด้วยว่าช้างศึกเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับโอ้โหภูมิใจจริงๆนะฮะสุดยอดโค้ชนะฮะมาซาทาดะอิชิอิ กระหึ่มเอเชียช็อตวินาทีนักเตะไทยคนแรกขึ้นจอยักษ์สนามฟุตบอลโลกนักเตะไทยคนแรกขึ้นจอยักษ์สนามฟุตบอลโลกทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิสร้างผลงานสุดแกร่งบนเวทีเอเชียลงสนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F โดยไทยมีโอกาสเกือบยิงประตูขึ้นนำซาอุดิอาระเบียในเกมนี้ถึง2ครั้งนะฮะสุดท้ายจบลงด้วยเสมอกันไปกับซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางท็อป 51 ของโลกไปอย่างสุดมันผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายชนิดไร้พ่ายและไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว โดยหนึ่งในผู้รักษาประตูที่โชว์ฟอร์มสุดโหดในเกมนี้ก็คือสรนนท์อนุอินในด่านทีมชาติไทยที่ถูกทางมาซาทาดะอิชิอิเลือกส่งลงสนามกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก ทั้งช่วยเซฟจุดโทษเซฟอย่างอุตลุดในจังหวะสำคัญตลอดทั้งเกมช่วยทีมชาติไทยเก็บคลีนชีท3นัดติดต่อกันได้สำเร็จกระทั่งถูก AFC เลือกให้คว้า Man of the Match หลังจบเกมของเกมนี้พร้อมกับขึ้นภาพบนจอยักษ์ของสนามฟุตบอลโลก Education City Stadium นักเตะไทยคนแรกที่ขึ้นจอยักษ์บนสนามฟุตบอลโลกนะฮะยิ่งใหญ่จริงๆนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 26 มกราคม